สวัสดีครับอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับสาระดีๆที่จะนำมาฝากนะครับวันนี้เป็น เรื่องราวของ ฤาษีผสมนะครับไม้ใบสวยนะครับโชว์ใบ อันนี้เราเห็นว่าลายของใบนะครับ แตกต่างจากใบไม้อย่างอื่นนะครับสวยงามมากนะครับ แต่ฤาษีผสมนั้นจะมีวิธีขยายพันธุ์อย่างไรนะครับท่านใดที่ยังไม่รู้ก็มารับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับกับอดิศรเกษตร Lifestyle ครับผม สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือ ดินผสมแกลบขุยมะพร้าว นะครับแล้วก็ใบก้ามปูนะครับหรือว่า ดินปลูกของเรานะครับที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็มี ถุงดำหรือว่าจะเป็นกระถางก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่มี วัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาปลูกนะครับ อาจจะเป็นกระถางหรือว่า อะไรก็ได้นะครับที่เราหาได้ในบ้านเรือนนะครับ แล้วก็เป็น นี่ครับ ฤาษีผสมนะครับ ฤาษีผสมนะครับเป็นไม้ที่โชว์ใบที่สวยนะครับ สามารถทนแดดได้ดีนะครับ วางไว้ในที่แดดก็ได้นะครับถ้าวางไว้ในที่ร่มก็จะสวยไปอีกแบบถ้าวางไว้ในแดดนะครับสีของใบก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนการขยายพันธุ์อย่างไรง่ายหรือยากนะครับเอาส่วนไหนเป็นส่วนผสม เป็นส่วนขยายนะครับ อันนี้ผมจะใช้ มะพร้าว สับนะครับ ที่มาเตรียมไว้นะครับลองก้นหลุมก่อนนะครับลองก้นถุงนะครับก่อน หลังจากนั้นก็นำดินที่เราผสมไว้นะครับมา ลงในถุงนะครับแล้วก็ ให้มันแน่นๆนะครับก็คือทำการกระทุ้งให้มันแน่นๆก่อนนะครับให้ดินแน่นๆก่อน เพื่อที่ กิ่งไม้หรือต้นไม้ของเรานะครับจะได้ไม่โยกไปตาม แนวช่องว่างนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ นำกิ่งนะครับที่เราต้องการนะครับก็คือ ใช้กรรไกรตัดไปเลยนะครับหรือใช้มีดตัดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่ละยอดนี้สามารถตัดไปขยายได้ เยอะเลยนะครับขยายพันธุ์ได้ หลากหลายมากมายนะครับ แต่ว่าใบที่เราไม่ต้องการก็ตัดออกนะครับ อย่างน้อยก็ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ไม้ประดับของเรานะครับได้คายน้ำเยอะนะครับก็ ตัดสักครึ่งใบนะครับถ้าใบไหนใหญ่นะครับตัดสักครึ่งใบไม่ต้องเสียดายนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะครับ ตามข้อของ กิ่งนะครับตามนี้นะครับ ตามข้อต่างๆเราก็ตัดประมาณครึ่งใบนะครับถ้าใบไหนใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเราจะทำยังไงนะครับก็ ทำหลุมเล็กๆนะครับ ให้เห็นได้ชัดนะครับทำหลุม เล็กๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำ กิ่งที่เรา ตัดมาเมื่อกี้นะครับลงไป กดให้แน่นตามเทคนิคนะครับ กดให้แน่นครับ ช่วงแรกๆนะครับเราก็เอาไปอนุบาลไว้ในที่ร่มหรือว่าที่มีแดดรำไรนะครับอย่าเพิ่งไปในที่แจ้งนะครับเพราะว่า อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเหี่ยวได้นะครับต้องวางไว้ที่ร่มให้ปรับสภาพก่อนนะครับพอติด มีรากออกแล้วก็แตกยอดแล้วค่อยไปวางไว้ในที่แจ้งก็ได้นะครับ นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ขยายพันธุ์ได้แล้วอีกหนึ่งต้นนะครับ ถือว่าเป็นวิธีการที่ง่ายๆนะครับสำหรับ ต้นฤาษีผสมนะครับที่เป็นไม้ประดับโชว์ใบนะครับนำไปจัดสวนหรือวางไว้หน้าบ้าน สวยงามเลยทีเดียวนะครับอันนี้ เพียงแค่มีใบที่มี หลากหลายลวดลายนะครับยึกยักอย่างนี้นะครับสวยเลยนะครับ แล้วก็ต้นแม่พวกเหล่านี้นะครับเจ้าจะทำการขยายต่อไปนะครับก็คือตัดยอดแต่ละยอดนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น กิ่งที่ผมนำมาชำนะครับ ช่วงแรกๆก็ไม่มียอดก็แตกยอดออกมาพอ รากออกแล้วนะครับ เยอะเลยทีเดียวก็ขยายพันธุ์ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเพื่อนที่ชอบปลูกนะครับก็ ดูไปแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ นะครับยอดจะเยอะมากนะครับเราสามารถนำไป ตัดไปชำได้อีกมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็น ฤาษีผสมนะครับ ส่วนใบนี้นะครับก็มีวิธีชำอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะทำคลิปออกมา สลับการชำใบของฤาษีผสมนะครับ ก็คือเป็นไม้ประดับที่ชำได้ง่ายนะครับ ส่วนวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวรอพบกันคลิปต่อๆไปครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำการชำในดินก่อนนะครับในกระถางหรือว่าในถุงดำก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าวิธีการขยายพันธุ์ฤาษีผสมนะครับ มันมีหลากหลายวิธีนะครับแต่ว่าวันนี้ก็นำวิธีการชำใส่ ถุงดำนะครับหรือว่าจะใส่กระถางก็ได้นะครับ เป็นแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆ แต่ว่าได้ผลจริงครับผมนะครับ อพอชำเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มไปวางไว้ในที่ที่มีแดดลำไรในที่ร่มนะครับอย่าเพิ่งเจอแดดจัดนะครับ สักประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับก็จะเริ่มแตกยอดให้เราได้เชยชมนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของใบก็ชำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการชำอย่างไรในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นไม้ประดับที่ใบสวยสามารถนำไป วางไว้หน้าบ้านสวนหย่อมหรือว่า ในสนามหญ้าของเรานะครับประดับตกแต่งใต้โคนต้นไม้ก็ได้นะครับสวยงามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกชอบขยายต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็มาชมเทคนิคดีๆได้ง่ายๆนะครับสำหรับเรื่องการดูแลนะครับ ก็ อาจจะใส่ปุ๋ยเสมอสูตรเสมอนะครับหลังจาก ชำได้เจ็ดวันแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับไม่ต้องเยอะนะครับรอบโคนแล้วก็รดน้ำหรือถ้ามีปุ๋ยทางใบก็ฉีดนะครับ เจ็ดวันนะครับ ฉีดครั้งหนึ่งนะครับ หรือท่านใดที่ทำ ฮอร์โมนนะครับเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนนมสดสามารถนำมารดมาฉีดได้เลยนะครับ ทำให้พืชผักไม้ประดับของเราสวยงามนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับผม